สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณมาเล่นพี่กี้พี่เรียพี่อากาศเช่นเคย วันนี้มาถึงคิวดูดวงราศีสำหรับราศี ต่อไปคือราศีมังกรนะคะ ดูภาพรวมงานเงินความรักในเดือนมีนาคมนี้เนาะ 2567 นี้ ก็ผู้ที่เกิดในราศีมังกรถ้าศาสตร์ตะวันออกนะคะ หรือโหราศาสตร์ไทย นะ ก็อยู่ใน เกิดในวันที่ 15 มกราคมถึง 14 กุมภาพันธ์สำหรับศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็คือ 22 ธันวาถึง 20 มกรานะคะ ก็เลือกดูกันว่าคุณตรงจริตกับศาสตร์ใดนะคะ หรือเลือกดูทั้ง 2 คลิปก็ได้นะคะ หรือ 3 คลิปก็ได้แล้วแต่คุณจะอยากดูเนาะ โอเค เราก็มาดูกัน ขอดูภาพรวมสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรนะคะ ราศีมังกร งาน เงิน ความรัก ความรักเราก็จะดูให้คน ทั้งคนมีคู่ คนโสด แล้วก็คนคุยนะ สถานะคนคุยสำหรับในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรสุขภาพด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกร ในเดือนมีนาคม 2567 จะเป็นอย่างไรงานเงินความรักสุขภาพค่ะ อาจารย์ก็จะเปลี่ยนวิธีการดูให้หลากหลายรูปแบบนะคะ ในคอร์สก็มีสอนเนาะ ในคอร์สมีสอนอยู่ว่าไม่ว่าจะเป็นคอร์ส basic นะ basic พื้นฐานหรือไม่ก็คอร์ส advance นะคะสำหรับคอร์สเรียนก็เปิดเรื่อยๆอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะลงเรียนก็ดูติดตามหน้าช่องแล้วกันว่าจะมีคอร์สอะไรเปิดนะ เดี๋ยวดูราศีมังกรนะคะ งานเงินความรักในสำหรับในเดือนมีนา 2567 นะ สำหรับปลายเดือนนี้นะคะ มีคอร์ส Up Skill ร้อยเรียงอ่านไพ่แบบมีมิติก็จะเป็นการตอบคำถามร้อยเรียงอ่านไพ่บางคน ถ้าเรียนที่ไหนมาร้อยเรียงไม่ได้ตอบคำถามเปิดไพ่มาแล้วร้อยเรียงไม่ได้คอร์สนี้ตอบโจทย์คุณนะคะจะเป็นการเอาดวงคุณมาเป็นดวงครูในเรื่องของการเรียนใน10วันนี้เรียนวันละ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงกว่าราคาคอร์สอยู่ที่ 1,099 บาท เรียนดูดวงฟรีด้วยได้เรียนด้วยถ้าใครสนใจก็ add ไลน์จองที่เรียนกับแอดมินได้หรือจะสอบถามโดยตรงกับอาจารย์ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะแจ้งไว้ท้ายคลิปอีกที มาดูกันค่ะว่า ในเดือนมีนาคมนี้ราศีมังกรนะคะจะเป็นแบบไหนอย่างไร หลายๆอย่างในเดือนนี้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกรถ้าคุณที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักสุขภาพหรืออะไรในชะตาชีวิตที่คุณติดขัดในหลายๆเดือนที่ผ่านมาเดือนนี้อาจารย์มองว่าคุณจะดีขึ้นรอบด้านนะคะคุณจะดีขึ้นรอบด้านในเรื่องของ ราศีมังกรหรืออาจจะเข้าไปอยู่ในเรื่องของ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายก็ได้สำหรับในเดือนนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายก็ได้แต่ในชะตาอาจารย์มองว่าในเดือนนี้ของคุณจะดีขึ้นหลายๆด้านซึ่งคุณจะรู้สึกได้เนาะว่าคุณได้รับความยุติธรรมสิ่งนั้นได้กลับเข้ามาหาคุณแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันที่งานก่อน 2เหรียญบางคนนะคะโอ้ว้าวว้าวน่าได้ดีนะได้ดีอาจารย์มองว่าดีว้าวรถมาค่ะราศีมังกรสำหรับเดือนมีนาคมเลยนะ มีโอกาสสูงถ้าใครบางคนไปติดต่อเรื่องงานหรือไปสมัครงานที่อื่นนะคะในลักษณะที่ให้มันดีกว่าที่ทำงานเดิมในปัจจุบันก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับงานที่ดีขึ้น ในที่เดิมนะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกรในเดือนนี้นะหรือในย่าหนึ่งคุณมีโอกาสได้รับการโปรโมทนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้หรือมีการขยับสนับสนุนคุณให้คุณได้ขยับขึ้นไปในอีกขั้นหนึ่งของตำแหน่งของหน้าที่การงานของคุณได้แล้วก็มีความมั่นคงสูงนะคะ สำหรับใครที่ทำงานอยู่ที่เดิมอยู่แล้วหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนงานอะไรนะคะมีโอกาสที่จะได้รับงานขึ้นมาเพิ่มนะมาเพิ่มรับผิดชอบงานเพิ่มในเดือนนี้แต่ว่างานนี้ไม่ใช่ว่าทำแล้วไม่ดีนะคะงานนี้ในอนาคตของคุณจะส่งเสริมคุณให้คุณ ได้รับผิดชอบงานมากขึ้นก็จริงแต่ก็ส่งเสริมเรื่องของการเงิน ฐานะขยับขึ้นดีขึ้นแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของอนาคตเรื่องของการงานที่คุณได้รับผิดชอบตรงนี้ได้ดีขึ้นเดือนนี้จะเห็นได้ชัดไม่ว่าคุณจะทำอะไรมาที่ผ่านมาเดือนนี้สิ่งใดที่เรื่องเกี่ยวกับการงานเข้ามาหาคุณคุณจะรู้สึกว่ามันเป็น งานหรือเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้คุณดีขึ้นในเรื่องของงานหลายคนได้เติบโตด้านการงานได้โปรโมทนะคะอาจารย์เห็นการโปรโมทหรือถ้าเกิดคุณเป็นเจ้านายอยู่แล้วนะมีลูกน้องบริวารอยู่แล้วก็หมายความว่าในเดือนนี้การงานของคุณคุณควบคุมได้อยู่ลูกน้องบริวารควบคุมได้อยู่คุณใช้พระคุณนะคุณดูแลผู้คนได้ดีแล้วการงานของคุณเป็นไปในลักษณะที่คุณใช้ความใจอกใจเย็นเย็นใจ นะความสามารถนะเขาเรียกว่าคุณของคุณเนี่ยควบคุมงานได้และการงานของคุณจะเติบโตได้ดีดีมากเลยนะสำหรับราศีมังกร แต่สำหรับใครนะคะในอีกนัยยะหนึ่งก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นฝ่ายหญิงนะฝ่ายหญิงนะมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ ถ้าคุณในช่วงของต้นเดือนมีประเด็นเรื่องของการงาน แต่หลังวันที่10ไปแล้วเนาะ หลังวันที่10ไปแล้วนะคะก็จะมีคนมาช่วยเหลือน่าจะเป็นผู้หญิงได้นะคะหรือถ้าไม่ได้มีคนช่วยเหลือก็จะมาจากความสามารถของตัวคุณเองในการที่คุณ เขาเรียกว่าใช้พระคุณได้เป็นนะความใจเย็นความ มีเมตตาของคุณก็ทำให้การงานคุณขยับขึ้นไปในลักษณะที่ดีขึ้นนะในลักษณะนี้โอเคถือว่าดีเลยอุ้ยเลิศมากนะคะราศีมังกรนะ ในเดือนมีนาคมนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูการเงินเนาะการเงินราศีมังกร วู้ Knight of Pentacles ว้าว Knight of Wands การเงินดีจังเลยอะSeven of Wands อาจจะมีช่วงปลายเดือนนะคะที่มีประเด็นบ้างนะคะแต่อาจารย์มองว่าในช่วงของต้นเดือนถึงกลางเดือนนะถึงวันที่20ก็เป็นไปได้ว่าคุณทำงานก็มีอย่างว่าแหละอาจารย์ก็มองว่าบางคนได้รับผิดชอบงานเพิ่มขึ้นหรือ ได้ไปทำงานเสริมเพิ่มขึ้นเหมือนคุณค่อยๆพัฒนาค่อยๆทำผลลัพธ์จะเห็นแล้วในเดือนนี้นะคะบอกเลยว่าผลลัพธ์จะเห็นแล้วในเดือนนี้สำหรับการงานที่คุณ work ทำมาก่อนการเงินที่เหมือนคุณลงทุนมาก่อนเนาะมันขึ้น Knight of Pentacles อย่างเงี้ยก็หมายความว่าคุณจะเห็นผลลัพธ์เรื่องของการเงินมาจากการงานในเดือนนี้แล้วตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเลยคุณจะรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะมันเป็นผลลัพธ์ที่คุณเคยทำมาก่อนแล้วในต้นเดือนก็กลับมาดีขึ้นในช่วงของกลางเดือนบอกเลยว่าคุณจะทำงานอย่างสนุกสนานและเงินจะเข้ามาอย่างสนุกสนานเช่นกันแต่ให้เรามาระวังนะคะการใช้จ่ายแบบ เหมือนแบบมันนอนใจอะเนาะเงินเข้ามาแล้วเข้าเรื่อยๆแล้วคิดว่าเราเอาอยู่นะ ก็นอนใจก็ใช้เงินเยอะได้ด้วยแต่เงินคุณก็เข้าเยอะนะในเดือนนี้อาจารย์บอกเลยไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์ธุรกิจส่วนตัวนะคะคุณจะสนุกสนานกับการได้เงินเข้าเลยถามว่ามันเยอะ มากเหมือนเมื่อก่อนที่คุณเคยได้ไหมมันอาจจะไม่เท่านั้นแต่คุณรู้สึกได้ว่ามันดีกว่าเดือนที่ผ่านมาตัวคุณจะรู้สึกได้แต่คุณอาจจะนอนใจใช้เงินเยอะนะจ่ายใช้สอยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการจับจ่ายซื้อของอะไรที่จะเป็นระยะยาวก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะว่าในช่วงของปลายเดือนอาจจะ ต้องทำงานมากเงินอาจจะ drop ลงในช่วงของปลายเดือนนะอาจารย์ต้องบอกแบบนี้นะคะปลายเดือนเงินอาจจะ drop ลงคุณอาจจะต้องทำแบบฟรีแลนซ์เนี่ยหรือธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอาจจะต้องทำงานเยอะหน่อยเพื่อจะได้เงินตรงนั้นเข้ามาเพราะฉะนั้นช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่20ไปเนี่ยก็ถ้าสมมติมีเงินเข้ามาสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรก็เก็บกำไว้บ้างเพื่อสำหรับปลายเดือนคุณจะได้ไม่รู้สึกเหนื่อยหรือพยายามกับเรื่องของการหาเงินใช้จ่ายสำหรับปลายเดือนของเดือนนี้นะคะก็ถามว่าการเงินดีไหมดีกว่าเดือนที่ผ่านมาสำหรับราศีมังกรนะคะก็ระมัดระวังการใช้จ่ายเกินตัว นิดเดียวนะนิดเดียวคือนอนใจอะว่ามันโอเค แต่ว่าก็มีอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะงั้น save ตัวเองสำหรับช่วงต้นเดือนถึงวันที่ 20 ด้วยนะคะสำหรับปลายเดือนคุณจะได้ไม่เหนื่อยมาก แต่ถามว่าเข้าไหมสำหรับปลายเดือนก็เข้าอยู่นะ แต่อาจจะมีการเหนื่อยหน่อย พยายามเยอะหน่อยนะคะ แต่โดยอาจารย์มองว่าคุณเป็นคนที่สนุกกับการทำงานอยู่แล้วอะ สนุกกับการหาเงินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเหนื่อยหน่อยเป็นไรอะฉันพอใจนะอาจจะเป็น feel งั้นก็ได้นะคะโอเค มีเกณฑ์ได้เดินทางได้ด้วยนะ มีการอาจจะได้มีการเดินทางไปไหนมาไหนเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินได้ด้วยนะคะ โอเคมาดูถึงความรักเนาะ สำหรับ ทุกสถานะเลยเราเอาไปที่คนมีคู่ก่อน คนมีคู่ คนโสดนะที่อยู่แบบนิ่งๆนะในเดือนนี้ <laughs> นะเหมือนแบบคุณแบบไม่ค่อยซีเรียสนะคะสำหรับผู้ที่ สำหรับอยู่ในราศีมังกรนะคะในเดือนนี้อาจารย์ว่าคุณไม่ค่อยจะซีเรียสเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ คนโสดนะเดี๋ยวไปดูที่คนมีคู่ก่อนคนมีคู่นะคะ อาจารย์มองว่าในช่วงหลายเดือนหรือเดือนที่ผ่านมามีการห่างเหินกันเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกรแต่เดือนนี้มีการถ้าเขาหายไปแฟนของคุณคู่ของคุณหายไปเขากลับมาทำงานในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกได้ว่าคุณได้รับความสำคัญจากความสัมพันธ์นั้นนะต้องบอกเลยถูกดูแลเอาใจใส่ดีขึ้นสถานการณ์ดีขึ้นความสัมพันธ์ดูแล take care เอาใจใส่แต่ช่วงของปลายเดือนนะคะสำหรับคนมีคู่อาจจะห่างกันบ้างแต่คุณก็เข้าใจนะคุณก็เข้าใจในความสัมพันธ์ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรก็เข้าใจในสิ่งที่มันเป็นจริงสำหรับในเดือนนี้อาจารย์มองว่าในต้นเดือนถึงกลางเดือนนะคะ ถึงวันที่ 20 คนมีคู่นะเป็นไปในลักษณะที่ดูแล support เอาใจใส่ดูแลกันดีมากมีเกณฑ์อาจจะได้เดินทางออกต่างจังหวัดต่างประเทศหรือได้เดินทางออกไปทำกิจกรรมร่วมกันเติมความหวานให้กันอยู่นะคะคุณจะรู้สึกได้ว่าคุณได้รับการดูแล ถูกเอาใจใส่อาจจะโรแมนติกไม่มากนะแต่มีการดูแลกันเกิดขึ้นแต่ช่วงปลายเดือนอาจจะมีการห่างๆกันไปบ้างนะคะแต่คุณก็เข้าใจว่าอะไรเป็นอย่างไรก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนะคะ สำหรับคนโสดนะ คนโสดก็เป็นไปในลักษณะที่ว่าเดือนนี้อยู่ในลักษณะที่ยังไม่อยากมีใคร ไม่อยากมีใครเลยสำหรับคนโสดราศีมังกรอยากอยู่คนเดียวอยากเอาเวลาที่มีไปใส่ใจเรื่องการพัฒนาตัวเองถามว่าจิตใจคุณความรู้สึกคุณคุณอยากมีคนอยู่ในความสัมพันธ์ไหมอยากให้ใครสักคนมีใครสักคนมาให้ความสำคัญ กับคุณไหมก็อยากนะ แต่ถามว่าคุณจะกระตือรือร้นที่จะไปหาอะไรไหมก็ไม่นะคะสำหรับในเดือนนี้อยู่เงียบๆเฉยๆไม่ได้สนใจมีบางทีอาจจะไปเข้าแอปหาคู่หรือส่องคนนู้นส่องคนนี้บ้าง แต่ไม่ได้สนใจที่จะมีใครเป็นเรื่องเป็นราว ถามว่ามีคนเข้ามาไหมในเดือนนี้ มีคนมาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีเฉยๆนะคะ รู้สึกดีเฉยๆนะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือคนรู้จักกันแค่นั้น แต่ยังไม่ถึงกับขนาดว่า สานความสัมพันธ์กันสำหรับคนโสดนะเพราะยังไม่พร้อมอ่ะยังไม่พร้อมสำหรับคุณสำหรับคนคุยก็ยังอยู่ในสถานะไปกันเรื่อยๆถ้าหายไปนะ ในความสัมพันธ์ในเดือนที่ผ่านมาเขาหายไปเขากลับมาสำหรับคนคุยนะคะ แล้วเขาก็จะมาทำงานในความสัมพันธ์ที่คุณแบบโหพึงพอใจดูเขา work ดีเนาะตั้งใจเนาะ ในลักษณะนี้คุณอาจจะดีลกับคนที่อายุเท่ากันหรือน้อยกว่าก็ได้ แต่ในช่วงของปลายเดือนอาจจะมีการเงียบการห่างการหายกันไปก็ได้นะคะ แต่ถามว่าตัวคุณเองโอเคไหมก็โอเคนะ คุณมองว่ามันก็ยังดีกว่าเดือนที่แล้ว ดีกว่าสถานการณ์เดือนที่แล้ว ในเรื่องของความสัมพันธ์คือในเดือนนี้ดูเหมือนเขาใส่ใจดูแล take care ใจใส่คุณมาก ขึ้นอยู่แต่ช่วงปลายเดือนต้องบอกนิดนึงว่าช่วงปลายเดือนอาจจะมีห่างๆกันบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้ห่างไปเลยเนาะแต่สำหรับใครรอคนคุยอยู่ถ้าเขายังไม่กลับมาในเดือนนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงที่คนของคุณคนเดิมของคุณนะคะ คนคุยของคุณจะกลับเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกได้ว่าเขาพยายามที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต หรือพยายามที่จะมีความสัมพันธ์ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้มากกว่าเดือนที่แล้วนะคะ แต่ช่วงปลายเดือนก็มีประเด็นเนาะก็บอกนิดนึงนะ แต่แน่นอนคุณรู้สึกได้ว่ามันดีขึ้นสำหรับเดือนนี้เนาะถามว่าถึงสถานะ คนคุยเหรอ ในเดือนนี้นะคะ คุณรู้สึกได้ว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณเยอะขึ้นนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาเริ่มให้สถานะคุณ แต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนขนาดว่าใช่แล้วนะว่าให้คือนี่คือการให้สถานะนะคะ แต่ดีขึ้นนะคะ ต้องบอกสำหรับคนคุยเนาะโอเค เรื่องสุขภาพ ในเดือนนี้ไม่มีปัญหานะ ในเรื่องของสุขภาพก็ไปได้เรื่อยๆ อาจจะมีสภาวะของการทำงานหนักและเหนื่อยก็ต้องพักผ่อนบ้าง ในเรื่องอื่นอาจารย์มองไม่เห็นว่ามีประเด็นเรื่องอะไร อาจจะมีเรื่องของการพักผ่อนน้อยนะคะ เท่านั้นนะที่มาทำให้คุณ ต้องร่างกายต้องการพักผ่อนในลักษณะนั้นสำหรับในราศีมังกรนะ เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นไม่มีปัญหานะ เรื่องของโชคลาภเนี่ยอาจารย์ดูโชคลาภหน่อย โชคลาภเหรอ อาจารย์มองว่าสำหรับราศีมังกรมีเป็นบางคนนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะนะ อันนี้บอกคร่าวๆให้เนาะ เพราะว่าอาจารย์เห็นว่ามันได้มาจากงานซะมากกว่า ถ้าเกิดว่าใครคนไหนก็มีโอกาสที่จะไปได้โชคลาภอยู่นะ judgment แต่ก็ได้พอสมควรแต่ไม่ได้เยอะมากนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะลงทุนเรื่องโชคลาภก็เบาๆมือหน่อยนะ เบาๆมือหน่อย พอได้อยู่นะคะสำหรับโชคลาภแต่อาจารย์มองว่ามันมาจากการทำงานการ work ของคุณซะมากกว่าที่คุณจะได้นะ โอเคก็จบให้สำหรับราศีมังกรเนาะ งั้นแจ้งประชาสัมพันธ์เรื่องคอร์ส Up Skill นะคะร้อยเรียงอ่านไพ่แบบมีมิติก็คือจะ train การอ่านไพ่ให้คุณโดยเฉพาะนะคะ โดยเอาดวงคุณเป็นดวงครู train การขยายไพ่นะ การอ่านไพ่แบบมีมิติ การตอบคำถามยังไงนะ ใน 10 วันนี้ก็เหมือนได้ดูดวงฟรี เรียนด้วยได้ดูดวงฟรีด้วย เราจะเรียนกันวันที่ 28 มีนาจนถึง 5 เมษาแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นคอร์สศาสตร์ตัวเลข ศาสตร์ตัวเลขก็ตัวเลขมีอิทธิพลต่อเราแบบไหนอย่างไร ทำไมอินเทอร์เน็ตสัญญาณ Wi-Fi ถึงมีอิทธิพลต่อเรา เราจับต้องไม่ได้แต่ทำไมมันรู้ทำไมมันมีเหมือนกันนะคะ อาจารย์ใช้ประสบการณ์ในการใช้เลขเบอร์โทรศัพท์ 20-30 เบอร์เปลี่ยนนะคะ ตอนนี้มีใช้อยู่ 6 เบอร์ 6 เบอร์ 6-7 เบอร์ เปลี่ยนสลับกันไป เพราะว่าพลังงานตัวเลขเนี่ยมันจะส่งให้เราได้เจออะไรแบบไหนยังไงได้นะ ตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อนะ แต่เรียนมาแล้วทดลองกับตัวเองก็เริ่ม เขาเรียกว่าไง complete ประสบการณ์นะก็เลยมาสอนผู้ นักเรียนได้นะ สอนง่ายๆ เข้าใจง่ายจะเรียนแค่ 2 วันนะคะสอนทริคเทคนิคง่ายๆ คุณไม่ต้องจำอะไรเยอะ อาจารย์สอนคุณไปคุณไปร้อยเรียงตัวเลขให้กับตัวคุณเอง แก้ไขเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถเนาะหรือจะเป็นแก้ไขแอป โทรศัพท์อะไรเงี้ยได้หมดนะ เพื่อดึงดูดทรัพย์ความรักการงานการเงินได้หมดนะคะ ซึ่งอาจารย์ทำให้ลูกศิษย์หลายคนแล้ว การงานการเงินความรักเขาขยับดีขึ้นในการฟังภาพวอลเปเปอร์เช่นกัน ถ้าใครสนใจศาสตร์ตัวเลขเราจะเรียนต่อ จากคอร์ส Up Skill คือ 7 กับ 8 เมษายนนะ 7-8 เมษาก็เป็นเลขสวยนะคะ สนใจก็เรียนง่ายๆค่ะ ไม่ยากเรียนง่ายมากเลย สนใจก็ add ไลน์จองที่เรียนกันได้ ราคาคอร์สอยู่ที่ 2,879 บาทนะคะ ก็สอบถามกันมาได้ สนใจดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์ Official พิมพ์ 19 อีกครั้งเพื่อจองคิวโดยตรงกับอาจารย์ได้เลยนะคะ ก็แจ้งมาได้ที่นี้ ขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ Subscribe ขอบคุณจากการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ